หลังจากดาวมฤตยูย้ายนะคะ หลายๆ คนก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนงาน เปลี่ยนสถานที่ทำงาน เปลี่ยนรูปแบบงานนะคะ หรือหางานต่างๆเนี่ยทำเพิ่ม ถ้ากรณีที่เราจะเปลี่ยนงานแล้วทำให้เรามีโอกาสดีๆ ในด้านการงานมากขึ้นเนี่ย คู่เลขแรกค่ะที่จะทำให้ผู้ใหญ่มองเห็นศักยภาพของเรา แล้วก็คอยให้โอกาสดีๆกับเราอยู่เสมอนะคะ ก็คือคู่ 1551 ค่ะสำหรับคู่ 1551 เนี่ยเหมาะกับคนที่ทำงานในสายงานราชการ ในสายงานมีการดีลงานกับผู้ใหญ่นะคะ หรือเป็นพนักงานก็ได้ที่ต้องการความน่าเชื่อถือ ในสายของครูบาอาจารย์ก็ใช้ได้ด้วยนะคะ 1551 ในสายงานของการเป็นผู้บริหารก็ใช้ได้นะคะสำหรับอีกคู่เลขหนึ่งค่ะที่จะเสริมในเรื่องของโอกาสดีๆในด้านการงานนะคะ แต่อาจจะเป็นในฝ่ายของการเดินทางออกไปทำนอกสถานที่นะคะ อย่างเช่นคู่ 5335 อันนี้อาจจะเหมาะกับคนที่ทำในส่วนของรับเหมานะคะ ในส่วนของงานวิศวกรรมนะคะ หรือ สายช่างอะไรต่างๆทำนองนี้นะคะ การที่ต้องใช้เครื่องจักรกลเครื่องมืออะไรต่างๆ ก็จะเหมาะกับเลข 5335 แต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าในอีกกรณีหนึ่งถ้าสมมุติเราต้องเปลี่ยนงานหรือเพิ่มงานนะคะ ที่จะต้องจับอะไรหลาย ๆ อย่างพร้อม ๆ กันนะคะ แล้วก็เป็นอยู่ในสายของการขายขายไม่ว่าจะเป็นขายออนไลน์ไลฟ์ขายของนะคะ ขายใน TikTok หรืออะไรก็ตามนะ ขายเจอพบปะในตลาดเปิดร้านต่างๆเนี่ยใช้คู่นี้ค่ะ 2442 นะคะ คู่นี้ก็จะทำให้ได้ เรื่องของกัลยาณมิตรเพิ่มเข้ามานะคะ แล้วก็เป็นดาวเป็นคู่ดาวที่ทำให้แบบรู้สึกจะดึงดูดคนเข้ามาจำนวนมาก รู้สึกว่าเรามีความเป็นมิตรที่ดีให้กับเขาไว้วางใจได้ น่าเชื่อถือ น่ารักเข้าถึงได้ง่าย วันนี้ก็ฝากไว้ 3 คู่นะคะ คู่ที่ 1 คือ 5115 คู่ที่ 2 คือ 5335 คู่ที่ 3 คือ 2442 ค่ะ หามาใช้กันนะคะ